กินบุฟเฟ่ต์24 ดอลใน Australia กันค่ะ Star Buffet Canberra เข้าไปให้เอาพาสปอร์ตไปด้วยนะ วันนี้โป่งมากินเป็นช่วงเวลา lunch time นะคะ ตกคนละ 24 ดอลเพิ่มน้ำก็อีก 4.5 ดอลค่ะ แต่ไม่เอาก็ได้ นี่เป็น international buffet นะคะ คือมีอาหารหลากหลายมาก ที่เด่นสุดๆโป่งว่าน่าจะเป็นอาหารจีน ซอสในร้านนี้ก็มีหลายเด้อแซบด้วยโป่งว่าคนไทยต้องมาที่นี่มากแน่ซี่โครงกระดูกหมูไป 2 อันก็คุ้มแล้วว่าที่ชอบที่สุดคือพนักงานใจดีเวอร์วังส่วนตัวเป็นคนชอบอาหารอินเดียมากนะคะ ที่นี่เขาก็จัดมาให้แบบเต็มๆเลย ของผงของผัดนี่รสชาติก็ไม่ใช่เล่นๆเนอะแล้วที่กรี๊ดแบบกรี๊ดกระโกรนคือมีคางปลาทอดหมูซอส honey คืออร่อยแบบกรึบๆเลยค่ะคิดถึงไก่ต้มน้ำปลาอันนี้เขามีไก่ต้มซีอิ๊วมาให้ติ่มซำอะเขามีซอสเปรี้ยวให้เราด้วยนะกุ้งผักหมูคือมีหมดเลยค่ะแรกเราก็ขอจัดไปก็ประมาณนี้เลยป่องตักอย่างละเล็กอย่างละน้อยเพื่อ test ระบบก่อน
I haven't tried that one. I want to try that
You try that one first.
Very good.
Yummy, yummy,
Can I try?
Yeah, pork BBQ yummy. No. Sweet, but I like sweet, but what I like.
Honey soy pork.
Honey soy pork, yummy. That one, that one. Honey soy pork. I took all, but I only want one one. And I don't want to eat sushi first because it's gonna be very full.
Yeah.
Yummy, yummy, yummy. But that one you have to imagine like only honey. Mongolia food.
A little bit.
That is satay, satay, satay.
Influencer.
I searched on the like buffet in Canberra and then that one is up. But then I asked my friend what this shop is good like that, and she said like, oh, very, very good.
What nice buffet.
That yummy.
Handsome guy. Oh, it's not. Yeah, it's not.
โอเค ยกสองมาตักอีกรอบนี้มาเอาติ่มซำนะคะ
ใจอะไรอะเหรอ ติดใจซอสเปรี้ยวของเขาอะ
มันจะรู้สึกผิดมาเลยนะ ถ้ากินเนื้อไปเยอะแล้วไม่กินผักแต่สลัดผักที่นี่คือน่ากินทุกอย่างเลยค่ะ Thai beef chili salad ด้วยนะ คืออะไรเอ่ย แต่จะบอกว่าบีทรูทดองคืออร่อยมากค่ะ ที่เด่นๆก็คือมีฟองดูให้เล่นด้วยนะมัดเมโลคืออร่อยช็อกโกแลตไม่หวานแต่อีนี่ทำไมสวยจังกินปากดำยังน่ารักขนมจีบลูกนี้คำเดียวคืออิ่มอากว้างๆอมให้มิดค่ะ วันนี้กินแทบจะทุกอย่างในร้านเลยค่ะหลักที่โป่งชอบก็น่าจะเป็นไก่ตุ๋นน้ำปลากับคางปลาทอดสุดก็น่าจะเป็นตัวนี้เลยซี่โครงวันนี้โป่งจัดไปแค่อันเดียวนะคะ คือน้องชิ้นใหญ่เวอร์วังแล้วเนื้อเปื่อยแบบเปื่อยละมุนในปากอะแก
I don't know.
ร้านบุฟเฟ่ที่นี่เขาจะไม่จับเวลานะคะ โป่งก็นั่งไปเลย2 ชั่วโมงเด็ดสุดมาตักของหวานค่ะ
ท้ายทีเด็ด อันนี้จะเป็นคาราเมลชีส
ก็พุดดิ้งครีมชีสก็มานะคะ
เยลลี่ผลไม้นี่คืออร่อยสุด
ที่กรี๊ดสุดๆก็น่าจะเป็นเค้กชาเขียวตัวนี้ค่ะ
แนะนำนะคะว่าให้กินชาเขียวของที่นี่อร่อยมาก
แต่ด้วยความมันเป็นช่วงสุดท้ายของพุงแล้วนะคะผมก็ยัง enjoy อยู่นะเอาจริงๆ
อันนี้คือไม่ได้มองอะไรนะคะ
คือมองเจ้าของร้านเขาจะเตือนเราหรือเปล่าว่าหมดเวลากี่โมงท้ายอย่าลืมกินไอติมนะ
สุด